เมื่อเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐานชื่อว่า เป็นผู้มีสติ เมื่อเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในเวทนาทั้งหลายชื่อว่า เป็นผู้มีสติ เมื่อเจริญจิตตานุปัสสนา สติปัฏฐานในจิต ชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เมื่อเจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เมื่อเจริญธรรมา นุปัสสนาสติปัฏฐานในธรรมทั้งหลายชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีสติโดยเหตุสี่อย่างแม้อื่นอีก คือชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เพราะเว้น จากความเป็นผู้บ่มีสติ จึงชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เพราะเป็นผู้กระทำธรรมทั้งหลายที่ควรทำ ด้วยสติจึงชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เพราะเป็นผู้กำจัดธรรมทั้งหลายที่เป็น ข้าศึกเป็นข้าศึกต่อสติ ชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เพราะเป็นผู้บ่หลงลืมบทธรรม เป็นผู้บ่หลงลืมธรรมทั้งหลายที่เป็นนิมิตแห่งสติ เป็นผู้มีสติโดยเหตุสี่อย่างแม้อื่นอีกคือชื่อว่าเป็นผู้มีสติเพราะเป็นผู้ประกอบด้วยสติชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เพราะเป็นผู้อยู่ด้วยสติ เพราะเป็นผู้คล่องแคล่วด้วยสติ เพราะเป็นผู้บ่หวนกลับจากสติ จึงชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เป็นผู้มีสติโดยเหตุสี่อย่างแม้อื่นอีกก็มีคือชื่อว่าเป็นผู้มีสติเพราะเป็นผู้ระลึกได้ เพราะเป็นผู้สงบเพราะเป็นผู้ระงับเพราะเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมของสัตบุรุษ ชื่อว่าเป็นผู้มีสติเพราะ พุทธานุสติ เพราะธรรมานุสติเพราะสังฆานุสติ เพราะศีลานุสติเพราะจาคานุสติ เพราะเทวตานุสติเพราะอานาปานสติเพราะมรณานุสติ เพราะกายคตาสติเพราะอุป สมานุสติ จึงชื่อว่าเป็นผู้มีสติ ความระลึกความระลึกถึงความระลึกเฉพาะความระลึกกิริยาที่ระลึก ความทรงจำความบ่เลื่อนลอย ความบ่หลงลืมสติสตินทรีย์สติพละ สัมมาสติสติสัมโพชฌงค์ เอกาย นะมัค ธรรมนี้เรียกว่า สติ บุคคล เป็นผู้เข้าใกล้เข้าชิดเข้าถึง เข้าถึงพร้อมเข้าไปถึงเข้าไปถึงพร้อม ประกอบด้วยสตินี้บุคคลนี้บุคคลนั้นเรียกว่า มีสติ บุคคลเป็นผู้เข้าใกล้เข้าชิดเข้าถึงเข้าถึงพร้อมเข้าไปถึงเข้าไปถึงพร้อม ประกอบด้วยสตินี้จึงเรียกว่าบุคคลนั้นเรียกว่ามีสติ คำว่าผู้นั้นเป็นผู้มีสติ ย่อมล่วงพ้นตัณหาอันชื่อว่า วิสัตติกานี้ในโลกเสียได้ มีความว่าเป็นผู้มีสติย่อมข้ามขึ้นข้ามพ้น ก้าวล่วงล่วงเลยตัณหา ชื่อว่าวิสัตติกานี้ในโลก เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าผู้นั้นเป็นผู้มีสติย่อมล่วงพ้นตัณหา อันชื่อว่าวิสัตติกานี้ในโลกจะได้เพราะเหตุนั้นพระพุทธภาคจึงตรัสว่า ผู้ใดยอม พระพุทธภาคจึงตรัสว่า ผู้ใดยอม เว้นขาดจากกามทั้งหลายเหมือนบุคคลเว้นขาดหัวงูด้วยตีน ผู้นั้นเป็นผู้มีสติ ยอมล่วงพ้นตัณหา อันชื่อว่าวิสัตติกานี้ในโลกนี้จะได้15พระพุทธภาคตรัสว่านรชนใดยอมปรารถนาให้นาที่ดินเงิน งัวม้าทาสคนภายใน สตรี คนภายใน สตรีพวกพ้อง กามเป็นอันมากแล้ว พระพุทธภาคตรัสว่านรชนใดยอมปรารถนา ให้นาที่ดินเงินงัวม้าทาสคนภายในสตรีพวกพ้อง ชื่อว่ากาม ชื่อว่าปรารถนากาม อย่างหลวงหลายปรารถนากามเป็นอันมาก16คำว่าให้นาที่ดินเงินมีความว่าให้นา คือให้ข้าวสาลีให้ข้าวเจ้าให้ถั่วเขียว ให้ถั่วราชมาศให้ ข้าวเหนียว ให้ข้าวละมานให้งา คำว่าที่ดินคือที่เฮือนที่สาง ที่หน้าเฮือนที่หลังเฮือนที่สวนที่อยู่ คำว่าเงินคือกหาปณะ เรียกว่าเงินเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าให้นาที่ดิน คือเงิน จึงเรียกว่าชื่อว่าให้นาที่ดินเงิน ว่าด้วยธาตุสี่จำพวก 17 คำว่างัวม้าทาสคนภายใน มีความหมายว่างัวทั้งหลาย เรียกว่างัว ปศุสัตว์เป็นต้นเรียกว่าม้า คำว่าทาส คำว่าทาส ได้แก่ ทาสสี่จำพวกคือทาสที่เกิดภายใน ทาสที่ซื้อมาด้วยทรัพย์ ผู้ที่สมัครเข้าถึงความเป็นทาสเอง เสลยผู้ที่เข้าถึงความเป็นทาส นี่ทาสสี่จำพวก สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าคนบางพวกเป็นทาส โดยกำเนิดแต่ คนบางพวกเป็นทาสที่เขาซื้อมาด้วยเงินแน่ ด้วยทรัพย์แน่ คนบางพวกสมัครเข้าเป็นทาสเองแน่คนบางพวกเป็นทาสเพราะตกเป็นเสลยแน่ดังนี้แหละ คำว่าคนภายในได้แก่บุรุษสามจำพวกคือคนรับจ้าง กรรมกร พวกที่ อยู่อาศัย พวกที่อาศัยเขาอยู่ ได้แก่คนภายใน คือคนสามจำพวกนี้คนรับจ้างกรรมกรและพวกอยู่อาศัย เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่า งัวม้าทาสและคนภายใน 18 คำว่าสตรีพวกพ้อง กามเป็นอันมาก มีความว่า สตรีที่มีเจ้าของเรียกว่าสตรี คำว่าพวกพ้อง คำว่าพวกพ้องได้แก่พวกพ้องสี่จำพวก คือพวกพ้องโดยเป็นญาติ ชื่อว่าพวกพ้อง พวกพ้องโดยโคตร ชื่อว่าพวกพ้อง โดยเป็นญาติโดยเป็นโคตร หรือว่าพวกพ้องโดยการเฮียนมนต์ก็เรียกว่าพวกพ้องหรือพวกพ้องโดยการเฮียนศิลปะก็ชื่อว่าพวกพ้อง คำว่ากามเป็นอันมาก คือ กามมากกามหลาย กามหลายเหล่านี้ได้แก่รูปที่ชอบใจเสียงที่ชอบใจกลิ่นที่ชอบใจ รสที่ชอบใจโผฏฐัพพะที่ชอบใจเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าสตรีพวกพ้องกามเป็นอันมาก กามเป็นอันมากนี่คือ ได้แก่ กามคุณห้านี่เองคือรูปที่ชอบใจเสียงที่ชอบใจ กลิ่นที่ชอบใจรสที่ชอบใจโผฏฐัพพะที่ชอบใจ19คำว่านรชนใดย่อมปรารถนามีความว่า คำว่าใดคือเส้นใดประกอบอย่างใด ชัดแจงอย่างใดมีประการอย่างใดมีฐานะถึงฐานะอย่างใด ประกอบด้วยธรรมใดคือเป็น กษัตริย์พราหมณ์ ประกอบด้วยธรรมใด คือ เป็นพราหมณ์เป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรคฤหัสถ์บรรพชิตเทวดาหรือมนุษย์ คำว่านรชน คำว่านรชนคือสัตว์นรมานพบุรุษบุคคล ผู้มีชีวิตผู้เกิดสัตว์เกิด ผู้มีกรรม มนุษย์ คำว่ายอมปรารถนาคือยอมปรารถนา ยอมตามปรารถนายอมปรารถนาทั่วไป ยอมติดพันในวัตถุกามทั้งหลาย ด้วยกิเลสกามเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่านรชนใดยอมปรารถนาเพราะเหตุนั้น พระพุทธภาคจึงตรัสว่านรชนใดยอมปรารถนาให้นาที่ดิน เงินงัวม้าทาสคนภายใน สตรีพวกพ้อง และกามเป็นอันมาก สาว พระพุทธภาคตรัสว่าเรากิเลสอันบ่มีกำลัง ยอมครอบงำนรชนนั้น เราอันตรายย่อมย่ำยีนรชนนั้น เพราะอันตรายนั้น ถูกยอมติดตามนรชนนั้นไป เหมือนน้ำไหลเข้าสู่เหือที่แตกแล้วฉะนั้นแหละ สาเวต คำว่าเล่ากิเลสอันบ่มีกำลัง ยอมครอบงำนรชนนั้น มีความหมายว่า บ่มีกำลัง คือ กิเลสอันบ่มีกำลัง คือทุรพล มีกำลังน้อยมีเรี่ยวแรงมีเหื่อแห้งน้อย เลวทรามเสื่อมตกต่ำลามก มีอัธยาศัยบ่ดี เล็กน้อยกิเลสเหล่านั้นยอมครอบงำปราบปราม กดขี่ท่วมทับ กำจัดย่ำยีบุคคลนั่น เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเหล่ากิเลสนั้นบ่มีกำลัง ย่อมครอบงำเรากิเลสอันบ่มีกำลังย่อมครอบงำนรชนนั้น แม้ด้วยประการอย่างนี้ อีกประการหนึ่งอีกในหนึ่ง ศรัทธาพละวิริยะพละสติพละสมาธิพละและปัญญาพละ หิริพละโอตตัปปะพละ ศรัทธาพละวิริยะพละสติพละสมาธิพละ ปัญญาพละหิริพละ และโอตตัปปะพละ มี7อย่าง บ่มีแก่บุคคลใด เมื่อทั้ง7อย่างนี้พละทั้ง7อย่างนี้บ่มีแก่บุคคลใดแล้ว กิเลสเหล่านั้นก็ย่อมครอบงำปราบปราม กดขี่ท่วมทับกำจัด ย่ำยีบุคคลนั้น ย่อมย่ำยีบุคคลนั้นผู้บ่มีกำลัง ผู้บ่มีกำลังมีกำลังซามมีกำลังน้อยมีเหี่ยวแห้งน้อยเลวทรามเสื่อมตกต่ำลามก มีอัธยาศัยเลวเล็กน้อยเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าเรากิเลสอันบ่มีกำลัง เรากิเลส อัน บ่มีกำลัง เรากิเลส อันบ่มีกำลังย่อมครอบงำนรชนนั้น แม้ด้วยประการอย่างนี้แหละ ว่าด้วยอันตรายสองอย่าง22คำว่าเราอันตรายย่อมย่ำยีนรชนนั้น มีความว่า อันตราย ได้แก่อันตรายสองอย่างคืออันตรายที่ปรากฏและอันตรายที่ปกปิด อันตรายที่ปรากฏเป็นอะไรคือว่า ราชสีห์เสือโคร่งเสือเหลืองหมีเสือดาว หมาป่างัวควายช้างงู แมงงอด ขี้เข็บ หรือว่าแมงป่องตะขาบ โจร คนที่ทำกรรมชั่ว คนที่เตรียม จะทำกรรมชั่ว และโรคทางตาหรือทางจักษุ โรคทางโสตะหรือทางหูโรคทางฆานะหรือทางดัง โรคทางชิวหาหรือทางลิ้นโรคทางกายหรือทางโผฏฐัพพะ โรคทางศีรษะหรือทางหัวโรคทางหูทางปาก โรคทางฟันทางแข้ว โรคไอโรคหืดโรคไข้หวัดโรคไข้พิษ โรคไข้เสื่อมซึมโรคในท้องโรคลมสลบโรคบิดโรคสุกเสียด โรคลงฮากโรคเหื้อนโรคผี โรคขี้กาก โรคมองข้อ โรคลมบ้าหมูโรคหิดเปื่อยโรคหิดด้าน โรคขุดทราดหูดโรคทะลอก โรค ขุดทราดบวม โรคอาเจียนโลหิตโรค มีเลือดโรคเบาหวานโรคเริม โรคผุพองโรคหิดสีดวง อาพาธมีบีเป็นสมุฏฐานอาพาธมีเสมหะเป็นสมุฏฐาน อาพาธมีลมเป็นสมุฏฐานอาพาธสันนิบาต อาพาธเกิดแต่ฤดูแปรปรวน อาพาธเกิดแต่การบริหารบ่สม่ำเสมอ อาพาธเกิดแต่ความเพียรเกินกำลัง อาพาธเกิดแต่วิบากของกรรมความหนาวความร้อนความหิว ความกระหาย ปวดอุจจาระปวดปัสสาวะ ความสัมผัสแห่งเงือกแห่งงูลมแดด และสัตว์เลื้อยคลานต่างๆอันตรายเหล่านี้เลยเรียกว่า อันตรายที่ปรากฏ อันตรายที่ปกปิดเป็นอะไรคือว่าอันตรายที่ปกปิดนั่นเปรียบเหมือน คือว่ากายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต กามฉันทะนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ ทินามิทะนิวรณ์อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ราคะโทสะโมหะ ความโกรธ ผูกโกรธไว้ ลบหลู่คุณทาน ตีเสมอริษยาตนี มารยาโอ้อวดหัวดื้อแข่งดีถือตัว ดูหมิ่นท่าน มัวเมา ประมาท กิเลส ทั้งปวง ทุจริตทั้งปวง กิเลสทั้งปวงทุจริตทั้งปวงความกระวนกระวายทั้งปวง ความเร่าร้อนทั้งปวง ความเดือดร้อนทั้งปวง อภิสังขาร คือ อกุศลธรรมทั้งปวง อันตรายเหล่านี้แหละเรียกว่าอันตรายที่ปกปิด ที่ชื่อว่าอันตรายเพราะอัตถว่าอันใด จึงชื่อว่าอันตราย เพราะอัตถว่าครอบงำจึงชื่อว่าอันตราย เพราะว่า ครอบงำจึงชื่อว่าอันตราย เพราะว่า เป็นไปเพื่อความเสื่อมจึงชื่อว่าอันตราย เพราะว่าเป็นที่อยู่แห่งอกุศลธรรมทั้งหลายจึงชื่อว่าอันตราย เพราะอัตว่าครอบงำอย่างใด ก็คือว่าครอบงำนั่นก็ชื่อว่า จึงชื่อว่าอันตรายเพราะว่าครอบงำอย่างใดจึงชื่อว่าอันตราย ยอมครอบงำ ปราบปรามกดขี่ท่วมทับกำจัดย่ำยีบุคคลนั้น เพราะอัตว่าครอบงำจึงชื่อว่าอันตรายอย่างนี้ เพราะอัตว่าเป็นไปเพื่อความเสื่อมอย่างใด เพราะถ้าว่าเป็นไปเพื่อความเสื่อมนั่นจึงชื่อว่าอันตราย อันตรายเหล่านั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเพื่ออันตรธานไปแห่งกุศล ธรรมทั้งหลาย อันตรายเหล่านั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเพื่ออันตรธานไปแห่งกุศลธรรมเหล่าใด อันตรายเหล่านั้นย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อม เพื่ออันตรธานไปแห่งกุศลธรรมเหล่านี้คือ ความปฏิบัติชอบความปฏิบัติสมควร ความปฏิบัติบ่เป็นข้าศึก ความปฏิบัติเป็นไปตามประโยชน์ความปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ความทำให้บริบูรณ์ในศีล ความเป็นผู้มีทวารอันคุ้มครองในอินทรีย์ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะ ความประกอบเนืองๆในความเป็นผู้ตื่น สติสัมปชัญญะ ความประกอบเนืองๆในอันเจริญสติปัฏฐานสี่ ความประกอบเนืองๆในอันเจริญสัมมัปปธานสี่ ความประกอบเนืองๆในอันเจริญอิทธิบาทสี่ ความประกอบเนืองๆในอันเจริญ อินทรีย์ห้า ความ ประกอบเนืองๆในอันเจริญพละห้าความประกอบเนืองๆในอันเจริญโพชฌงค์เจ็ด ความประกอบเนืองๆในอันเจริญอริยมรรคมีองค์แปดอันตรายเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อ ความเสื่อม อันตรายเหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเพื่ออันตรธานไปแห่งกุศลธรรมเหล่านี้เพราะอัตถว่าเป็นไปเพื่อความเสื่อมอย่างนี้ จึงชื่อว่าอันตราย คือ จะเป็นไปในความเสื่อมซึ่ง ความ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมความปฏิบัติเป็นแต่ตามประโยชน์ความปฏิบัติ ว่าเป็นข้าศึก